แกออกบ่เนาะ
อืม
เละจับบ่
นะครับอาคือทำงานครับอีเอเออาอาอีอากินครับชิงข้าวสิครับ นะครับมาสู่ช่องดาวนึกก็ข้าวชิงข้าวสิครับ อันนี้ครับ ข้าวผัดครับชิงข้าวสิ ของแรกครับ ครับเอาเอาชามครับ ครับข้าวผัด ครับชิงข้าว
แล้วค่อยเอฟซีเห็นก็ ไม่กินข้าวอิ่มแล้วค่ะเราแบบนี้เนาะ ไม่กินอิ่มแล้วเนาะ
ครับ ข้าวข้าว ข้าว
สวัสดีค่ะเพราะว่าลูกไปเอาข้าวกล่องมาเนาะ แม่ก็ไปเล่นมาลูกก็เอื้อนเนาะ ขอบคุณนะ
ครับครับ
ขอบคุณค่ะเพราะว่า แม่ออฟเนาะ มาตมาหน้าบ้านก็ว่าไปเอาข้าวกล่องข้าวกล่องเนาะ เพราะว่า ลูกเพิ่งมาจาก ขายางเนาะ เพิ่งมาแม่ออฟก็เรียกไปก็ไปเนาะแม่ก็กินแล้วกินกับ ปิ้งหมูเนาะ เพราะว่ากลับมาจากสวนยางหยดน้ำกุดเนาะ ขอขอบคุณจีนเรา แม่ก็ไม่มีอะไรจะพูดเนาะแม่ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ เอาข้าวกล่องมาให้ลูกเนาะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณคุณที่ลูกกี้ครับอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ
แล้วก็แม่ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอให้คุณคุณที่ ลูกกี้ครับมีความสุขความเป็นครับขอให้ จะเจ็บจะไข้จะเป็นครับขอให้ ร่ำรวยเงินทองออกครับ
คิดสิ่งใดขอให้
เงินทอง
สมความปรารถนา
ขอให้เฮงๆรวยๆครับ ขอให้
ยันมากันมา
รวยๆครับสินค้าสิครับ ขอให้เจ็บจะเป็นครับขอให้มี มีท่าทางครับขอบ
ร่ำรวยร่ำรวยสิ
คุณที่ คุณที่คุณที่คุณที่ลูกกี้ครับครับ
ค่ะ แม่กันไปเดินเบาละมีได้เบา ไม่ได้เบาเลย จากนาทีหนึ่ง อ่าได้ลูกหลายเลย
ขอจบให้ที ท้ายจะแชร์กระเทียมอย่างนี้ครับอีกชิ้นนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
โดนทั้งบุญเนาะพงนกมีแล้วนำเพิ่มมา